ใช่ครับ จะไหลออกเลย ครับตอนนี้กำลังกำลังน็อกน้ำแล้วครับ
แล้วมันติดดินแล้วมันติดกันไหม
ดินใช่ไหมครับผมที่เขาคนมาส่วนหนึ่งจากทางตรงที่เราขี่เข้ามาตรง
ไป นอนอึ้งไปต่อต่อ
พอช่วงช่วงนี้กูได้แค่สองสามเมตรเองเพราะฉะนั้นเมื่อกี้พีคสุดตอนปลายกรกฎาคมเมื่อกี้เข้าไม่ได้เพราะว่า มันไปไม่ได้ชาวบ้าน
ตอนนี้ทะลุยังก่อสร้าง
อ่าตอนนี้ตอนนี้ทะลุแล้วครับ
ได้
ตอนนี้ทะลุมาได้แล้วครับ
ทดลองเปิดเปิดได้ตอนนั้นเปิดไม่ไปเลยตอนนั้น มาทำดูซิ อันนี้ปลายปลายต้น
ไม่เท่ากันครับ
ไม่ใช่คลองส่งน้ำ
ถูกต้อง
ไม่ใช่คลองส่งน้ำ คือไม่ใช่คลองส่งน้ำนะคลองธรรมชาติ
ใช่ครับลงมาเพราะว่าตรงนี้เรายังไม่ได้แผนเรายังขุดไม่ถึง เพราะฉะนั้นพอมาตรงอย่างนี้มันก็จะกลับเข้าลำน้ำยางอีกทีหนึ่งช่วงลำยางตรงนี้จากนี้ไปก็จะประมาณ สี่สิบกิโลจะถึงศพชี